โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Cardfight Vanguard Dear Days ภาค 2 นะครับจริงๆ วันนี้ไม่ได้จะมาเล่น Dear Day เป็นหลักแล้วกัน วันนี้มาพูดถึง combo ในจินตนาการ นะครับกับ deck ที่สามารถทำ wave ได้ เยอะที่สุด ของเกม นะครับหรือของแวนการ์ดเลยก็ว่าได้นะครับ วงเล็บด้วยนะว่าภาค D นะครับ ภาค D นะถ้าเป็นภาค V เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Accel ใช่ไหมซึ่งมันอาจจะปั่น wave ได้เยอะกว่าแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมีหลาย cycle ใช่ไหมครับมันมีหลายช่อง แต่ว่าเนี้ยในหลัก 6 ช่องเนี่ยตีได้ 3 เลนตีได้ 3 ช่องเนี่ย deck นี้เนี่ย น่าจะเป็น deck ที่ปั่น wave เพิ่มได้เยอะที่สุดแล้วครับนะตอนนี้นะ ปั่น wave เพิ่มได้เยอะที่สุดแล้วโอเคเรามาดูกันที่ตัวหลักของ deck นี้ดีกว่าว่าเล่นอะไรไปบ้างวันนี้นะครับ ผมจะไม่มาเล่นให้ดูนะเพราะว่าถ้าใครที่ดูในไลฟ์นะครับจะรู้ว่า แม่งเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากนะครับในการที่จะทำท่าให้มันติดแบบเป๊ะๆแล้วถ้าเกิดว่าทำติดทั้งทีมันก็ต้องติดแบบว่าจบเกมได้นะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับด้วยความดวงของผมมันก็อาจจะ บัดซบไปนิดนึงจนแบบว่าทำได้ยากนะครับ key หลักของ deck นี้เนี่ย คือจูเลียสเลยครับ จูเลียสเนี่ยมี skill ที่บอกว่าเมื่อตีนะครับ Vanguard counter blast 1ครับ power บวก 2,000 ต่อจำนวนการ์ดใน damage zone ของเรานะครับจากนั้น ถ้า van ชื่อบรูซนะครับ soul charge 1ต่อจำนวนการ์ดใน damage zone ทุกๆ 2 ใบ นะครับแล้วก็เลือกการ์ดตามจำนวนที่ soul charge เข้าไปเนี่ย call ลง rear ได้ครับจาก soul พูดง่ายๆก็คือเมื่อตีครับบวก 2,000 ตาม damage เราถ้ามี5 damage ก็บวก 10,000 นะครับคิดง่ายๆแค่นั้นแล้วก็ soul charge 2ไอ soul charge 1ทุกครั้งไอ soul charge 1ใบต่อจำนวน damage zone 2ใบนะครับก็คือมี damage zone 2ใบ soul charge 1ใบ นะครับถ้ามี5 damage ก็ soul charge ได้สูงสุดคือ2ใบ นะครับเสร็จปุ๊บ call การ์ดตามจำนวนการ์ดที่ soul charge เข้าไปสมมุติว่า soul charge เข้าไปใบเดียวก็ call ใบเดียวถ้า soul charge เข้าไป2ใบก็ call 2ใบ นะครับแค่นี้ง่ายๆนะครับมันจะเป็นตัวปั่น wave หลักประจำ ของ deck นี้เลยนะครับและวงเล็บเพิ่มเติมที่ทำให้สิ่งที่มันยากขึ้นไปอีกก็คือ มัน call ช่องว่างนะครับ เห็นไหม Open rear guard rear guard ช่องว่างอยู่ เห็นถึงความยากแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าปกติถ้าเป็น deck อื่นอย่างแบบโกรอยอนหรือแบบเลซาเอลอะไรเงี้ย มันก็จะ call แบบ call ทับได้เลยใช่ไหมไม่ต้องมาติดว่าจะต้อง call ช่องว่างแต่ว่านี้มันต้อง call ช่องว่างเท่านั้น นะเพราะถ้าไอตัวเวนเนี่ยมัน call ทับได้เนี่ย อาจจะบันเทิงมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อาจจะโหดมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าโอเคตอนนี้มัน call ทับได้เอ้ยมัน call ทับไม่ได้ว่ากันไปแต่นั่นแหละนี่คือปัจจัยหลักตัวหนึ่งเลย นะครับอีกหนึ่งตัวก็คือเกรดหนึ่งใบนี้ครับเป็น promo นะครับมี2 text นะ text แรกบอกว่าเมื่อโดน soul charge นะครับจาก deck สามารถจ่าย 3G ครับ call ลง rear ได้แถวหลังช่องหลัง van นะครับอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อมันอยู่หลัง van นะครับ1ครั้ง1 turn นะเมื่อจบ battle ที่ rear guard ของเราโจมตีครับถ้า Final Rush อยู่ retire rear guard แถวหน้า2ใบแล้วก็เลือก แถวหลังของเรา1ใบ ขึ้นไปไว้แถวหน้าแล้วก็จั่วการ์ด1ใบคือจริงๆมันจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ เลือก rear 1ใบจากแถวหลังย้ายขึ้นไปแถวหน้าก็คือจะได้เพิ่มอีก wave หนึ่งนะครับสมมุติว่า rear ตี rear ตีใช้ text ตัวนี้ retire rear แถวหน้าที่เพิ่งตีไปเสร็จปุ๊บเราก็ยกตัวข้างหลังที่อยู่แถวหลังยกขึ้นไปแถวหน้าแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง จะประมาณนี้มันเป็นตัวปั่น wave หลักประจำของ deck นี้2ใบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่จำได้ตอนเวียมาน เดี๋ยวพาไปดูเวียมานเวียมานก็เป็นคู่นี้นะครับเวียมานก็เป็นคู่เป็นคู่จูเลียตแล้วก็ตัวอันนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันแต่ว่าตรงเวียมานเนี่ยมันจะเพิ่ม จีโน่เข้ามาครับ ทำให้มันยังสามารถพลิกแพลงไปทางอื่นได้นิดหน่อยนะครับบางทีที่แบบถ้าจูเลียตไม่ติดเรากดท่าจีโน่ก็ได้อะไรเงี้ย5 wave ก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่านี่คือเราต้อง all in 8 wave เท่านั้นเอามา เรามา ลองดูในแวนโปดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกมาสมมุติว่าเราเริ่มก่อนแล้วกัน จั่ว แล้วก็ ทิ้ง ride ไม่มีอะไรผ่านไป นะครับต้นเกมการ์ดได้การ์ดก่อนนะ ก็สมมติว่าเอาก็ปาไป 15,000นะครับเอาก็จบ turn ไปเอา turn เราจั่ว ทิ้งครับ ride ไม่มีอะไร battle แล้วก็ตีไปเลยเช็คออกอะไรก็ช่างหัวมันครับ จบ turn เข้า turn อีกนี้ก็ถ้าเกิดว่ากันได้ก็กันไปก่อนนะครับ กันได้กันไปก่อนเพราะเราช้าเข้า turn หนึ่งนะว่ากันสมมติว่าโดน damage สัก dam หนึ่งโอเค จั่ว ช็อตนี้เราจะทิ้ง PG แม่งเลยแล้วก็ ride นะครับแล้วก็ battle ตีเลย เช็คออกอะไรก็ว่ากันไปจบ turn นะครับ ก็ turn เนี้ยจะเป็น turn ที่เรารับ damage นะครับคือพยายามป้องกันต้นเกมให้ได้เยอะที่สุดคือเงื่อนไขมันจะเป็นแบบนี้ต้นเกมเราป้องกัน แล้ว late game พอเราจะ เข้า turn persona ride ให้เรารับ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับในกรณีนี้ก็คือรับไปเลย มันก็รับไปเลย ให้แม่งขึ้น5 damage ไปเลยนะครับแต่ว่าต้องหยุดไว้ที่5 damage นะไม่ใช่แบบ turn นี้เราตายเลยนะครับเอามาพอผ่านอุปสรรคไปได้แล้วก็มาเจออุปสรรคที่2ครับก็คือของต้องขึ้นอันนี้คือของไม่ขึ้นนะสมมติเรา persona ride ได้เราก็ persona ride ไปนะครับเรามีตัว jump ride แล้วเรามีตัวเปิดกองแล้วเปิดตัวเปิดกองไปหาเพื่อนก่อนแล้วกัน จ่าย 3G ครับเปิด top deck กี่ใบวะ เปิด top deck 7ใบ ดูกอง7ใบเลือก2ใบนะครับ1ใบเข้า soul 1ใบจะ call ลง rear ผมเอานี่เข้า soul แล้วก็จูเลียสอีกใบหนึ่ง call นะครับ แล้วเราก็จะกดเทคอีกรอบหนึ่ง call ตัวนี้เราไปก่อนแล้วกันเผื่อลืมนะครับเราก็จะกดเทคตัวนี้อีกรอบหนึ่งไหม อ่ะกดเทครอบหนึ่งแล้วกันนะครับ จ่าย 3G เปิด 7 โอ้ call จูเลียสนะครับเอาอะไรเข้า soul ก็ได้ เอาอะไรเข้า soul ก็ได้เอานี้เข้า soul แล้วกัน แล้วก็จูเลียส ไม่ใช่ ride สิพี่ <laughs> call นะครับโอเคจูเลียส call แล้วก็ จะลงนี่ กด skill ตัวนี้นะครับ blast หนึ่งนะ search การ์ดจาก deck นะครับเกรด4นะเอามา ride ทับ แล้วก็ เอาตัวนี้กลับใต้กองแล้วก็สลับกองคือช็อตเนี้ยคู่แข่งไปเกรด3แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเข้า turn persona เราแล้วเพราะเราเริ่มก่อนนะครับแล้วเราก็ทำอย่างนี้ให้ได้ก่อนพอทำอย่างนี้ได้แล้วไว้อย่างอื่นค่อยว่ากันเอาลงตัวนี้ครับ skill ตัวนี้นะ บอกว่าเมื่อลง rear ครับเอาเดียบลอส1ใบจาก drop นะครับเข้า soul unit นี้นะครับ power บวก 5,000 แต่ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด3แล้วจะได้บวกหมื่นแทนครับ ก็ลากมันบวกหมื่นก็ได้ อ่ะสมมติเดี๋ยวนะ โอ๊ย ลืมกดเปลี่ยน phase แล้วมันเดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันสลับเลนยังไงวะ <laughs> อ่ะสลับลากลงมานะครับคืออันนี้สงที่มันจะปิดได้เนี่ยก็คือเราต้อง persona ride นะครับถ้าเกิดว่าช็อตเนี้ยไม่ได้ persona ride อ่ะ แล้วเรา jump ride ไปอ่ะแถวหน้ามันจะไม่บวกหมื่นนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้แรงๆก็เป็นอย่างนี้นะครับหรือมีอีกทางหนึ่งก็คือ เล่นออเดอร์ครับ เดี๋ยวนะดูการ์ดใน soul อ่ะมีอีกทางหนึ่งก็คือสมมุติว่าเอาแบบป๊อกๆเลยนะ เอาขึ้นมือมาแล้วก็เอาอันนี้เข้าไปใน soul อ่ะ เล่นออเดอร์ครับ เราเล่นออเดอร์ ไปเลยจ่าย blast หนึ่งแล้วก็ call ไอตัวนี้ที่เพิ่ง call ไปเมื่อกี้เนี่ย ไอตัวเนี้ย แล้วก็แถวหน้ามันก็จะได้บวกหมื่นอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อแบบ เราแบบว่าเอาโมโมเลยเอาแรงถึงขีดสุดเลย นะฮะเนี่ยประมาณนี้ได้จั่วกันหนึ่งใบด้วยอะไรก็ว่ากันไป นะครับเอามาดูว่ามันจะ8 wave ได้หรือเปล่าถ้าผมเล่นไม่พลาดนะโอเค เอามา battle ครับ เราเริ่มที่ ดอกนี้มันต้องเอา rear ตีก่อนเนาะเอานี้ตีไปก่อนก็ได้ครับไม่ boost เอาตีไปก่อนก็ได้ นะครับเอาตีไป wave แรก38แล้วก็จูเลียตตียังไม่ต้องกดเทคก็ได้ใช่ไหมวะ เอาเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันจูเลียตตีแล้วก็ใช้ skill ตัวนี้นะครับ แถวหน้าตีเสร็จ retire แมะแมะลากจูเลียตขึ้นไปข้างบน skill ตัวนี้มาโดน retire นะครับจากช่อง rear guard สามารถหงาย dam หนึ่งได้นะ จ่าย soul blast หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดิ เอา persona โอเคโอ้ยังงงยังงงๆกับอันนี้อยู่นะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะก็เล่น โอ้ยเยอะอยู่นะแต่ว่าก็ยังงงๆกับระบบอยู่นะครับอ่ะเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาข้างนี้ตีก่อน ข้างจูเลียตี ตีเสร็จปุ๊บ มันจะ 3-3 ใช่ไหมครับ เราจะกดเทคจูเลียสข้างนี้ก็คือจ่าย counter blast 1 soul charge 2ใบครับ เพราะเรามี5 damage soul charge อะไรไม่ใช่สำคัญนะครับ เราเน้นที่ปั่น wave นะ แล้วก็ skill จูเลียสครับ call การ์ดจาก soul 2ใบลง rear call จูเลียสลงมาครับ เพราะว่าเราใน soul เรามีจูเลียสนะ จะ call ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะ call ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าจะ call ตัวนี้ก็ได้ ไอตัวนี้มันไม่ได้ อ๋อ Final Rush มันจะ boost ได้ โอเค ถ้า Final Burst มันจะบวกอีก5,000ครับ โอเค อ่ะ call เป็นอย่างนี้ก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันจะต้อง call เป็นจูเลียสนะครับ แล้วก็เกรด1ใบนี้เท่านั้น นี่ ต้อง call เกรด1ใบนี้เท่านั้นนะครับ กับจูเลียสเลนนี้ ถ้าเกิดว่าจะเอา8 wave นะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ1 2 อันนี้ wave ที่3นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาข้างนี้ตี wave ที่4 skill ข้างหลังจ่าย blast 1นะครับ เอาจูเลียสใบนี้เข้า soul แล้วก็กด skill จูเลียสครับ ก็คือ blast 1 soul charge 1 2 แล้วก็ call 2ใบ แต่ว่าในกรณีนี้เรา call ได้แค่ใบเดียว เพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่ใบเดียวนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาจูเลียสตี 2 3 กด skill ด้วยก็ได้ครับ soul charge 2 ไม่มีอะไรมาก คือจริงๆ กด skill จูเลียสก็ได้นะไอช็อตหลังเนี่ย เพราะว่าถ้ากด skill จูเลียสอะมันจะบวกหมื่นครับ จบ battle ใช่ปะเนี่ยจนจบ turn ดิ มันจะบวกหมื่นนะครับ มันจะบวกค้างไว้เลย เพราะงั้นก็บวกพลังได้บวกเลยนะครับ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้นี้1 2 3 4จูเลียสลงมาอีกเป็น5แล้วนะครับ อันนี้ wave ที่6จริงๆต้องไม่กดนี่หว่า <laughs> จริงๆต้องไม่กดนี่หว่า skill จูเลียสลืมดู counter blast ตัวเองเลย เพราะว่า van มันต้อง soul มันต้อง blast 1ด้วยอะ van ตีครับ 41,000 skill ครับเมื่อตีเอ้ยมันจบอ๋อตีก่อนอ่ะตี แล้วก็เช็คอะไรก็ว่ากันไป เช็คอะไรก็ว่ากันไปเช็ค heal อ่ะ heal ได้อ่ะเช็คที่3 front โหนี่แม่งไดโมจัดเลยว่ะอ่ะจากนั้นเราก็กด skill van ครับ counter blast 1 stand แถวหน้า soul blast 5ใบอ่าฮะเมื่อกี้อะไรละ1 2 3 4 5 6ไม่ใช่6สิ เท่าไหร่แล้ววะ ไอเชี่ย <laughs> มันดันไม่มีระบบนับด้วยดิ มันดันไม่มีระบบนับด้วยเอาว่าจูเลียสตี1 2 3 4เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นเลขให้กันแล้วกันนะครับ ว่าตีไป wave ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาเสร็จแล้วก็เอาตี เอา van ตี เช็ค ตี ตี 8พอดี น่าจะ8นะ คิดว่ามันจะได้1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ มันจะได้8พอดีนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่า condition มันยากมากๆนะครับ คือมันยากแบบยากสัสๆแม่งเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นไปแทบจะไม่ได้เลย คือจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อแบบว่าคุณแม่ง คุยกับ boost ได้คุณคุยกับ deck นี้ได้แล้ว deck นี้มันจะแบบว่าตอบสนองคุณอ่ะ มันถึงจะทำแบบ8 wave แล้วพลังเว่อร์ๆอย่างนี้ได้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ทำยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้วันนี้ผมมาขายฝันเอาไว้ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ combo 8 wave <laughs> combo 8 wave ก็ประมาณนี้เลยนะครับหน้าตา deck list ก็ประมาณนี้อาจจะไปปรับใส่เกรด4 3ใบหรือ Persona เพิ่มกว่านี้ก็ได้ครับแล้วแต่ แต่หลักๆก็ มันก็ประมาณนี้หลักๆ key หลักสำคัญเลยคือ เกรด1ใบนี้ถามว่าทำไมถึงเอาไปเป็น ride line เพราะว่ามันจะการันตีว่าจะมี1ใบแน่ๆอยู่ใน soul เพราะว่ามันจะมีช็อตหนึ่งคือมันจะมีช็อตหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องใช้ใบนี้เพื่อปั่น wave นี่ออกใช่ปะ เพื่อให้มันได้ wave เพิ่มมาอีก1 wave มันจะได้เป็น8เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นใบนี้มันจะได้7เว้ยมันจะได้ rear ตี rear ตีสลับหลังขึ้นไปข้างบนแล้วก็ rear ตี rear ตีใช่ปะ van ตีลุกแถวหน้ามันจะได้7 wave ซึ่งถ้าเกิดว่ามันได้7 wave แล้วคุณเล่นเกรด4อ่ะผมแนะนำว่าไปเล่นเวียมานดีกว่าเวียมานจะเสถียรกว่า ในการที่จะทำ7 wave นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เพิ่มอีก1 wave เป็น8 wave ก็เล่น deck นี้ก็ได้นะครับเพราะงั้นไอ้ตัวเนี้ยมาเลยมาทดแทน1 wave ที่หายไปของเวียมานเท่านั้นเอง นะครับ ประมาณนี้วันนี้สั้นๆมาขายฝันให้ทุกคนไปลอง เล่นกันดูว่าจะทำติดหรือเปล่าแล้วแบบ ถ้าใครทำติดก็มา <laughs> อัดคลิปไว้แล้วก็มาลงใน Discord ได้นะครับผมจะได้ดูว่าเชี่ยแม่งสุดยอดมีคนทำได้ด้วยเพราะว่าผมทำไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าผมทำไม่ได้นะฮะ นะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ deck Diabolos Violent Bruce 8 wave นะครับ deck ที่ปั่น wave เพิ่มได้มากที่สุดในเกม Vanguard ณตอนนี้ นะครับผมไม่พูดถึงภาค V ไม่พูดถึงภาคเก่าแต่อย่างใดพูดถึงแค่ภาค D เท่านั้นอันนี้น่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับจากทั้งหมด ที่เคยมีมานะครับและก็เป็น combo ที่ทำติดยากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเช่นเดียวกันแต่ถ้าทำได้ แบบเป๊ะๆเมื่อกี้นี้ ก็บอกเลยว่าคู่แข่งมีสิทธิ์ตายสูงมากนะครับ <laughs> แต่นั่นแหละ condition มันยากมากเราต้องกาต้นเกมรับตอนเราเป็นเกรด3ให้มันมี5 damage แล้วเราก็มีของขึ้นครบคือนั่นแหละปัจจัยมันค่อนข้างหลากหลายนะเพราะงั้นก็ย้ำอีกครั้งว่าใครที่ลองแล้วแล้วทำสำเร็จก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอัดคลิปไว้แล้วก็มาลงทาง Discord ได้นะ มาอวยกันได้นะครับสำหรับใครที่ทำ combo นี้ติดนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะว่าการจัด deck นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะการจัด deck คือการจัด deck ที่ ทุกๆคนถนัดนะครับถนัดแบบไหนก็ไปหาจัดเอาแบบนั้นเลยนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่ความฝันหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ ผมอยากให้ ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ขออภัยที่อาจจะต้องเป็นอยู่ใน Dear Day เพราะว่าคือผมอยากให้แวนการ์ด ไม่ ผมอยากให้แวนการ์ดมันเพิ่มระบบแบบในแวนโปมาบ้างอะคือแบบระบบที่เราจะลองการ์ดอะระบบที่เราลอง skill อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้การ์ดเกมหลายๆการ์ดเกมเพิ่มเข้ามานะแบบระบบที่แบบมันเหมือนกับการ์ดจริงอะมันจะได้ feel การ์ดจริงเลยเพราะว่าตอนที่เป็นการ์ดจริงอะผมจะชอบแบบว่าหยิบการ์ดขึ้นมาเล่นแล้วก็ต่อ combo กันเองอะไรเงี้ยพยายามคิด combo ในหัวเองอะไรเงี้ยนะ ผมชอบทำอย่างนั้นแต่ว่าเสียดายในเกมไม่มีก็เลยต้องไปเล่นให้ดูในแวนโปนะครับ นะเพื่อ ให้มันเห็นภาพชัดนะว่ามันจะเป็นประมาณไหนได้บ้างนะครับ เพราะผมไม่ได้มีการ์ดจริงด้วยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ พูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ